เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเล่าไป สวัสดีกันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปไหน <laughs> อยาก <laughs> แต่ยังไงก็สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามา ฟังชิชาหรือว่าฟังนิยายกันอีกแล้วนะ วันนี้เราก็มาอยู่กับนิยายเรื่องเดิมเปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นสาวแต่งโดยมินิซ่า ตอนนี้ก็ตอนที่18แล้วนะคะ วันนี้ เราก็มาอยู่กับ พี่เพชรกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่แล้วพี่เพชรโมโหอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ น้องรู้ว่าทุกคนอยากใส่ใจ เพราะน้องเองก็อยากใส่ใจ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจริงๆแล้วนะคะ เราไปฟังกันได้เลยบาย ตอนที่18หาเงินแต่งเมีย อันนี้เป็น part ของพี่เพชรเหมือนเดิมนะคะ ใช่ อย่างที่ทุกคนคิด เธอโดนวันแดงเดือดเข้าให้แล้ว อาการแต่ละเดือนของเธอแตกต่างกันออกไป ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นอาการปวดท้องเสียมากกว่า หากแต่ครั้งนี้กลับเวียงวีนเอาแต่ใจอย่างที่สุด ซึ่งไอ้วุฒมันก็คงไม่เข้าใจ เพราะมันไม่เคยที่จะเข้าหาผู้หญิง หากแต่เป็นผู้ชาย ซึ่งผู้ชายก็คงไม่มีอาการนี้กันหรอกมั้ง มันถึงได้คิดว่าเธอไม่โมโหหิวไปเสียอย่างนั้น เอาเถอะ เธอก็ไม่คิดจะแก้ต่างความคิดนี้ของมันหรอก สุดท้ายแล้วไอ้วุฒมันก็พาเธอมาลงที่มหาลัยจนได้ หอบหิ้วถุงอาหารกลับมาเต็มสองมือ แขวนที่แฮนด์รถฝั่งหนึ่ง หมดกันรถกลูกลายเป็นรถจ่ายตลาดไปซะแล้ว ไม่เท่เอาซะเลย พ่อขอโทษนะแบล็คเบิร์ดขอ อดทนหน่อยนะลูก คิดในใจพลางขึ้นคร่อม ขับรถตรงกลับบ้าน เมื่อมาถึงแม่เธอก็งงเป็นไก่ตาแตก เมื่อเธอยื่นถุงกับข้าวทั้งหมด ให้แล้วแยกตัวเดินขึ้นบ้านไปโดยไม่ได้อธิบายอะไรเลย ครับ พี่เพชรเป็นอะไรไปคะ เสียงฟังดูไม่ดีเลย เสียงของน้องเชอดังออกมาให้ได้ยิน พอทำให้ใจชื้นขึ้นมาบ้าง เหมือนกับว่าอาการเจ็บปวดหายเป็นปลิดทิ้ง พอดีพี่ปวดท้องนะครับ แต่พอได้ยินเสียงน้องเชอก็หายทันทีเลย ว่าพลางยกยิ้ม เมื่อคิดไปว่าคนที่ปลายสายกำลังทำท่าทางเขินอายอยู่หรือไม่ พี่เพชรก็อย่าแกล้งเชอสิคะ ตอนแรกเชอตั้งใจจะชวนพี่เพชรออกไปเดินเที่ยวด้วยกัน แต่พี่เพชร ป่วยแบบนี้ไม่เอาแล้วดีกว่า เชออยากให้พี่เพชรพักผ่อน เสียงปลายสายว่ากลับมาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยงานนี้ แม้จะป่วยจะเจ็บเจียนตาย เธอจะปล่อยไปได้ยังไง ไม่เป็นไรครับ พี่ไหวเจอกันที่ไหนดี เพราะครั้งนี้เธอให้น้องเชอเป็นคนเลือก และน้องเชอของเธอก็ทำให้แปลกใจได้อยู่เสมอ เมื่อเด็กสาวเลือกที่จะมาสวนสาธารณะ ซึ่งมีตลาดเปิดอยู่ใกล้ๆ และตอนนี้พวกเธอทั้งคู่ก็นั่งลงบนพื้นหญ้า ตรงกลางมีอาหารมากมาย ทั้งของคาวและของหวาน สดชื่นดีนะคะ น้องเชอว่าแล้วเงยหน้ามองผิวน้ำที่ตกกระทบกับแสงสีส้มในยามเย็น สายลมพลิ้วไหวพัดพาเอาไอความเย็นแผ่กระจายไปทั่ว นอกจากนี้ยังถูกรายล้อมด้วยต้นไม้และดอกไม้ หลากหลายสายพันธุ์ชวนให้สดชื่นและรู้สึกดีอย่างที่คนตัวเล็กว่าจริงๆ ครับ ไม่ถามหรอคะ เธอเลิกคิ้วน้อยๆ เมื่อเด็กสาวมองมาอย่างรอคอย หวังให้เธอถามคำถาม เรื่องอะไรครับ ก็ปกติพวกเราไปแต่ห้างสรรพสินค้านี่คะ แต่ครั้งนี้กลับเป็นสวนสาธารณะ น้องเชอเลยคิดว่าพี่เพชรคงจะมีคำถามว่าทำไม เด็กสาวเอียงคอมองอย่างตั้งใจ ตั้งข้อสงสัย มันช่างน่ารักน่าเอ็นดูในสายตาของเธอเสียจริงๆ ไม่หรอกครับ ไม่ว่าที่ไหนๆ ที่น้องเชอชวนไป พี่ก็จะไปอย่างที่ใจน้องเชอต้องการ พี่ไม่อยากรู้หรอก พี่ไม่อยากรู้เหตุผลหรอก เพราะแค่มีน้องเชออยู่ตรงนั้น พี่ก็พอใจแล้ว ว่าจบก็ยกมือลูบเส้นผมนุ่มมือกับศีรษะเล็กๆ นั้นแผ่วเบา หากแต่น้องเชอของเธอกลับทำหน้ามุ่ยแล้วร้องบอก แต่น้องเชออยากบอกนี่คะ ฮ่าฮ่า ครับครับ ทำไมถึงชวนมาสวนสาธารณะล่ะครับ คราวนี้เด็กสาวจึงยกยิ้มอวดฟันเรียงสวยสีขาวสะอาดตาให้ ได้ยน สมใจ น้องเชอไม่อยากเหมือนคนอื่น น้องเชอรู้ค่ะว่าพี่เพชรไม่ได้คุยกับน้องเชอแค่คนเดียว ถ้าพี่เพชรเลือกที่จะพาน้องเชอไปห้าง ไปดูหนังทานข้าว น้องเชอก็ไม่ต่างอะไรกับเด็กๆในคลังของพี่เพชรเลย เพราะงั้นน้องเชอเลยเลือกที่จะมาที่สวนนี้แทน ฮ่าฮ่าน้องเชอเชื่อว่าพี่เพชรไม่มีทางพาสาวๆคนไหนมาเดินตลาดตากแดดร้อนๆแล้วนั่งลงกับพื้นหญ้าแบบนี้แน่นอนค่ะ ดูเอาเถอะ แล้วแบบนี้จะไม่ให้เธอรักเธอหลงได้ยังไง บอกแล้วว่ายังไง เด็กคนนี้ก็พิเศษกว่าใครๆอยู่แล้ว เธอไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เพียงแค่หันหน้ากลับมามอง บนผิวน้ำที่กระทบ แสงจนเกิดประกายระยิบระยับมันจะถึงเวลาหรือยังนะ ที่เธอจะเริ่มต้นจริงใจและจริงจังกับใครสักคน จึกจึกจึกแรงสะกิดที่ข้างแขนทำให้ต้องหันหน้าไปมอง กำลังจะอ้าปากเอ่ยถาม แต่กลับมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาอยู่ในปากเสียแล้ว เด็กสาวยกยิ้มพิมพ์ใจส่งมาให้ก่อนจะเอ่ยถาม อร่อยไหมคะ สิ่งที่เข้าปากของเธอมันคือดาร์กช็อกโกแลต ลูกกลมๆขนาดไม่ใหญ่เท่าไรนัก เธอพยักหน้ารับเบาๆอย่างที่บอกเธอไม่ชอบของหวาน แต่ถ้าแบบนี้ก็ยังพอได้อยู่ น้องเชอทราบค่ะว่าพี่เพชรไม่ชอบของหวานเลยลองเอามาให้ทานดู พี่เพชรอาจจะชอบ น่าเสียดายจังค่ะ เพราะว่าน้องเชอไปช้าต่อแถวรอคิวตั้งนาน แต่ได้กลับมาแค่ชิ้นเดียว ไม่งั้นน้องเชอคงจะเหมา แล้วแบบนี้จะไม่ให้เธอรักได้ยังไง แล้วแบบนี้จะต้านทานเอาไว้ยังไง น่ารักเกินไปแล้ว เสียงเจ๊ยแจ้วถูกกลืน หายไปในลำคอขาวของเด็กสาวเอง เพราะรู้ว่าเธอไม่ชอบของหวานเลยไปหาดาร์กช็อกโกแลตแบรนด์ดังมาให้เธอ แย่งชิงกับคนอื่น ยอมยืนรอจนขาแข็งก็เพื่อเธอ แล้วเธอจะใจร้ายกับเด็กสาวที่ยังไม่เคยลิ้มลองของอร่อยนี้ได้ยังไง เธอดุนดันเอาช็อกโกแลตในปากส่งป้อนให้กับเด็กสาวไม่ประสีประสา ลิ้นเล็กพยายามที่จะผลักดันออกมา แต่กลับกลายเป็นว่า ยิ่งเป็นการเพิ่ม โหมอารมณ์ให้รุนแรงมากขึ้นไปอีก เสียงครางอื้ออึงในลำคอเป็นการประท้วงเมื่อออกซิเจนไม่เพียงพอต่อการหายใจ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจ ดุนดันช็อกโกแลตคืนให้เด็กสาวจนมั่นใจว่าน้องเชอของเธอจะได้ทานมันอย่างแน่นอน ถึงได้ผละออกมา นิ้วมือไกล่เกลี่ยริมฝีปากเล็ก เลอะครีมช็อกโกแลตที่มุมปาก เธอป้ายคราบนั้นมาไว้ที่นิ้วโป้งของเธอ ก่อนจะตวัดเลียเอาไว้เอง น้องเชอของเธอเหม่อลอยตาค้าง ดวงตาเลื่อนลอย ก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้นทาบริมฝีปาก ใบหน้าเห่อแดง ในดวงตามีน้ำตาคลอหน่วย ก่อนจะผุดตัวลุกขึ้นแล้วรีบวิ่งหนีไปทันที เธอตกใจจนผวารีบลุกขึ้น วิ่งไปจับคว้าเด็กสาวเอาไว้ จับดึงให้กลับเข้ามาอยู่ในอ้อมกอด ชู ไม่ร้องนะครับคนดี พี่ขอโทษนะ พี่สัญญาจะไม่ทำอีก พี่ขอโทษนะครับ เสียงสะอื้นของเด็กสาวทำให้เธอใจเสีย เหมือนว่าเธอจะทำเรื่องที่ผิดพลาดลงไปเสียแล้ว จะทำยังไงดี ทั้งๆที่คิดไว้แล้วว่าจะไม่ดึงเด็กสาวลงมาจากชั้นฟ้า จะไม่พามาแปดเปื้อนโคลน ตมเช่นเธอ ทั้งๆที่ตั้งใจไว้แล้วว่าจะ ถนอมอย่างที่สุดกลับเผลอลงมือทำร้ายจนได้น้ำตากลับมาซะ ได้ คนในอ้อมแขนตัวสั่นเป็นลูกนก ยิ่งเพิ่มความน่าสงสารให้กับเธอ ท่าทางของเด็กสาวช่างเจ็บปวดหัวใจเธอดีแท้ เธอไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร หันรีหันขวายังทำอะไรไม่ถูก สุดท้ายจึงได้แต่ก้มลงเอ่ยปากร้องบอก ไม่ร้องนะคะ ขอร้องนะ ขอโทษนะ ขอโทษ ว่าพลางลูบหลังลูบไหล่ลูบหัว ว่าหวังปลอบใจคนในอ้อมแขนยกตัวไปมาเบาๆ จนเมื่อเวลาผ่านไปราวๆ10 นาที ในที่สุดเด็กสาวก็หยุดร้องไห้ เงยหน้าขึ้นมองเธอ ดวงตาแดงก่ำ ดวงตาฉ่ำน้ำ จมูกขึ้นสีระเรื่อนิดๆ ทุกอย่างของเด็กสาวคนนี้ช่างน่ามองไปเสียทั้งหมด แม้ว่าจะผ่านการร้องไห้ก็ยังคงน่ามอง น่าหลงใหล ไม่คลาย แม้แต่น้อย น้องเชอ น้องเชอไม่ได้โกรธแต่น้องเชอดีใจที่จูบแรกของน้องเชอเป็นของพี่เพชร เด็กสาวว่าพลางปิดหน้าไปด้วย เพราะสาเหตุการร้องไห้ไม่ใช่ความเสียใจ หากแต่เป็นความดีใจทำให้เธอนั้นยกยิ้มออกมาก่อนจะรวบเด็กสาวมาไว้ในอ้อมกอดอีกครั้ง ลูบหัวเด็กสาวเบาๆปลอบโยน กลับกันเถอะครับ เมื่อตอนนี้หมดอารมณ์ที่จะนั่งทานสบายๆกันแล้ว ถ้าอย่างไรวันนี้ก็กลับกันดีกว่า ทั้งเธอและน้องเชอก็ช่วยกันเก็บขยะเอาไปทิ้ง ก่อนจะเดินจูงมือกันมาที่แบล็คเบิร์ดคู่ใจค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปอย่างช้าๆ เด็กสาวที่ซ้อนท้ายอยู่ด้านหลังโน้มตัวลงมากอดเอาไว้ กันตกจากรถใบหน้าแนบไปกับแผ่นหลังของเธอ จนรับรู้ได้ถึงความอุ่นร้อนจากกายสาวที่นั่งซ้อนอยู่ แทนที่เธอจะรีบเร่งกลับบ้าน กลับกลายเป็นว่าขับรถเอื่อยๆปลอดภัย ไม่อยากให้คนซ้อนหลังนั้นหวั่นวิตกเกินไป และเพื่อเป็นการยืดเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันให้นานขึ้นอีกนิด จนเมื่อมาจอดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง บ้านที่เธอเองก็เห็นมาแล้วไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง และในบางครั้งก็จะเจอพ่อของเด็กสาวออกมายืนรอในบางครั้ง และครั้งนี้ก็คือครั้งที่ว่าเธอได้แต่ยกมือไหว้ทักทายไปตามมารยาท พึงมี แล้วขอตัวกลับโดยมีสายตากลมแบ๊วของเด็กสาวตามส่ง จนลับสายตาสงสัยว่าเธอคงต้องรีบเร่งหาเงินซะแล้วมั้ง เธอขับรถมุ่งตรงกลับบ้าน จัดการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า การแต่งตัวเสียใหม่ แล้วขับรถออกจากบ้าน มุ่งตรงไปยังสถานที่ที่ตั้งใจเอาไว้ ในช่วงเวลายามค่ำคืนแบบนี้ กลับมีเสียงตะโกนโห่ร้องดังอย่างอึกกระทึก ลั่นไปทั่วบริเวณ สลับกับเสียงดังของท่อไอเสียจากมอเตอร์ไซค์หลากหลายคัน และตอนนี้เธอก็มานั่งอยู่ที่นี่เกือบจะครบ4 ชั่วโมงแล้ว พร้อมกับหญิงสาวข้างกายในชุดหนังครึ่งตัว และกางเกงหนังรัด ติ้ว สีชมพูแสบตาใบหน้าสวยเปรี้ยวโฉบเฉี่ยว เป็นที่หมายตาของใครหลายคน เธอนั่งไขว่ห้างมือประสานกันอยู่บนหัวเข่า ที่แขนข้างหนึ่งถูกยึดเอาไว้และโดนอกอวบอิ่มเบียดรั้งจนเรียกได้ว่าแนบชิดจนรู้สึกถึงความนุ่มนิ่มภายใต้เสื้อผ้า
ไอ้เพชรถึงตามึงแล้ว
สิ้นเสียงคำร้อง เธอก็ตบมือเบาๆลงบนแขนของหญิงสาวก่อนจะผุดตัวลุกขึ้นหยิบหมวกกันน็อกขึ้นมาสวม เดินตรงไปที่รถของตนเอง ตรวจสอบอุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บของตนเอง และทดสอบระบบต่างๆของรถอีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าแบล็คเบิร์ดของเธอจะสามารถใช้ได้เป็นดังแขนขาของตัวเอง เมื่อพร้อมแล้วจึงสตาร์ทรถแล้วขับออกไปณจุดปล่อยตัว เฮ้ เพชร วันนี้ฉันจะชนะนายแน่ เตรียมผ้าซับน้ำตาไว้ได้เลย คนที่เป็นคู่แข่งกับเธอในวันนี้ก็คือโทมัส โทไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เพียงแต่หันไปมองเพียงชั่วครู่เท่านั้น โทมัสเรียกได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเธอก็ว่าได้ แข่งกันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ถ้าจะพูดไป เธอค่อนข้างชื่นชอบสนามแข่งรถแห่งนี้นัก เพราะก่อนที่จะได้รับอนุญาตให้เข้ามาภายในสนามจะมีการตรวจสอบก่อนเสมอ ว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถพอประวัติจะต้องค่อนข้างดี แม้จะไม่ทั้งหมดทุกคน แต่ถ้าคุณเป็นลูกของนักการเมืองคนใหญ่คนโต ก็สามารถเข้ามาได้ง่ายๆ แน่นอนสถานที่แห่งนี้ทำตามกฎหมายทุกประการและจะมีตำรวจคอยตรวจตราสอดส่องเป็นระยะเพื่อความปลอดภัยและเพื่อยืนยันความใสสะอาดของสนามแข่ง ยกเว้นก็แต่ผู้เข้าชมเท่านั้นล่ะที่ไม่เข้มงวดสักเท่าไหร่นัก และอีกสิ่งหนึ่งที่เธอชอบในสนามแห่งนี้ เพราะสนามแข่งในแต่ละครั้งจะถูกจัดทำใหม่ทั้งหมดทั่วสนาม จะลาดยางเอาไว้แล้วใช้การตั้งฉากกั้นเป็นขอบสนาม แล้วใช้อิฐบล็อกขนาดเล็กกั้นเป็นแนวเอาไว้ ให้เห็นว่าสนามมีรูปร่างแบบใด ทำให้ในแต่ละเดือนสนามนี้จึงไม่ซ้ำกันเลยสักเดือน เพื่อเป็นการเพิ่มความเท่าเทียมให้นักแข่งในรอบแรกจะได้ทำการวิ่งรถฟรีๆหนึ่งครั้ง เพื่อสำรวจสนามแล้วจึงจะแข่งจริง แล้วจึงจะเริ่มแข่งจริง ถ้าสถานที่แห่งนี้ถูกจัดตั้งขึ้นอย่างผิดกฎหมาย เธอคงไม่วายโดนบ่นจนหูชา แถมยังจะโดนหิ้วเข้าคุกกันครบถ้วนยกแก๊ง ดังนั้นเธอจะไม่ทำอะไรสุ่มเสี่ยง และมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานของพ่อเธอเป็นแน่ อีกอย่างที่เรียกได้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ดีๆ เพราะนักแข่งทุกคนล้วนเข้าใจกฎกติกาและไม่ผูกใจเจ็บหลังการแข่งขัน เพราะสามารถท้าประลองขอแก้มือได้อย่างเรื่อยๆ คนชนะก็ได้เงินรางวัลไปแล้วจบกัน ส่วนสาวๆนั้นไม่ถือเป็นรางวัลสำหรับผู้ชนะ พวกสาวๆมีไว้เพื่อกระตุ้นกำลังใจและความกระหายโชว์พาวเท่านั้น หากแต่จะไปต่อกันที่ไหนยังไงก็แล้วแต่จะตกลงกันเอง เตรียม เสียงของกรรมการร้องบอก 3 2 1 ปัง เสียงของท่อรถคำรามออกมาจากท่อไอเสียของรถทั้งสองคัน จากแบล็คเบิร์ดคันหนึ่งและอีกคันหนึ่งคาวาซากิ นินจาทั้งสองคันต่างพุ่งทะยานออกไปด้วยความรวดเร็ว ขับไปตามเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ เข้าโค้งและแต่ละโค้งอย่างน่าหวาดเสียว ทั้งเธอและโทมัสต่างตีคู่กันมาอย่างไม่มีใครยอมใคร แม้เธอจะบิดจนสุดไมล์แล้วก็ตาม เธอเหลือบมองโทมัสอีกครั้ง พลางคิดหาวิธีที่จะชนะในเกมนี้ทันที มีทางโค้งซ้ายข้างหน้า ตอนนี้เธออยู่ในเลนขวา เธอตัดสินใจลดความเร็วลงจนไปต่อท้ายด้านหลังของโทมัส ซึ่งอีกฝ่ายเองก็มองเธออย่างงุนงง แต่ก็ไม่ได้สนใจเร่งเครื่องขับต่อไปทันที ในขณะที่เธอลดไปอยู่ด้านหลังของโทมัส ช่วงเวลาที่โทมัสหันกลับมามอง เธอก็สามารถตีคู่ได้เหมือนเดิม เบียดเข้าไปอยู่ด้านในซ้ายสุดจนโทมัสเบี่ยงออกทางขวาเล็กน้อย กำลังจะโค้งแล้ว เสียงล้อที่ลากยาวจนเกิดรอยไหม้บนถนน และควันสีขาว ขาวละอองฟุ้ง เรียกความสนใจจากผู้ชมได้ไม่ยาก เธอทำการดริฟต์รถโดยการล็อกล้อหลังพร้อมกันให้ตายสนิท และขัดล้อหน้าเอาไว้ จนทำให้ตัวรถสะบัดเพียงเล็กน้อยก่อนจะกลับมาตั้งตรงดังเดิม แล้วเร่งความเร็วเพิ่มขึ้น จนสามารถนำโทมัสมาได้เล็กน้อย เพราะทางที่กำลังวิ่งอยู่เป็นทางตรง และกำลังจะมีโค้งทางขวาในไม่ช้า เธอจัดการเบียดขวาโทมัสอีกครั้ง พร้อมกับทำการดริฟต์ขณะเข้าโค้ง สายตาเหลือบมอง ตอนนี้เธอนำโทมัสอยู่หนึ่งช่วงรถ มันยังไม่พอ ในขณะที่สมองคิดหาวิธีในการนำอย่างมั่นใจ สายตาก็หันไปเห็นโค้งรูปตัวเอสสั้นๆอยู่ข้างหน้า ในครั้งนี้เธอเข้าโค้งโดยการดริฟต์ รถและโค้งต่ำจนหัวเข่าถูไปกับพื้นถนนอย่างรวดเร็ว โว้ เพราะการลงต่ำจนหวาดเสียว ว่ารถจะล้มกลิ้งเอา เรียกเสียงร้องจากผู้ชมก่อนจะกลับมาตั้งลำวิ่งตรงได้ดังเดิม พร้อมๆกับเสียงโห่ร้องสลับกับเสียงกรี๊ดจากผู้คนรอบสนามสายตาของเธอเหลือบแลอีกครั้ง จึงพบว่าตอนนี้โทมัสกำลังหลุดออกจากโค้งเอสนั้นแล้ว เธอไม่สนใจแล้วรีบ มุ่งตรงไปแม้เธอจะนำอยู่อย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยังไม่นิ่งนอนใจยังขับรถด้วยความเร็วเท่าเดิมและท่วงท่าต่างๆที่ถูก งัดออกมาใช้เพื่อกำชัยชนะในครั้งนี้ เฮ้ กรี๊ด สุดยอด สุดท้ายแล้วผู้ชนะก็คือเธอ แถมยังนำโทมัสค่อนข้างไกลเสียด้วย เพราะกว่าอีกฝ่ายจะเข้าเส้นชัยก็ผ่านไปราวๆ2วินาที หลังจากชะลอตัวเพื่อหยุดรถแล้ว เธอก็จัดการตั้งขาตั้งแล้วเดินถอดหมวกลงมา เสยผมสีดำสนิทของตน ปัดหยดเหงื่อบนใบหน้า หยิบคว้าเอาน้ำจากสาวสวยที่ยืนส่งมาให้พร้อมกับผ้าขนหนูผืนเล็กราดลงบนหัวตนเอง ก่อนจะปาขวดน้ำทิ้งแล้วสะบัดหัวไปมาเสยผมอีกครั้ง ไม่ให้ปรกหน้ายกยิ้มมุมปากเมื่อเห็นหญิงสาวอีกคน ถือเงินจำนวนหนึ่งเข้ามาใกล้ <laughs> จนเมื่อสาวคนนั้นมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมกับถุงเงินในซองพลาสติกใส2ถุง เงินในถุงใบแรกนั้นมีทั้งหมด15มัด มัดละ10ใบ ส่วนอีกถุงหนึ่งไม่มีใครทราบว่าจำนวนเท่าใด เพราะมีหลากหลายแบงก์อยู่ภายในรวมทั้งเหรียญด้วย เงินถุงแรกดูเป็นระเบียบเรียบร้อย นั่นคือเงินรางวัลจำนวน 150,000 เงินถุงที่2ก็คือเปอร์เซ็นต์จากผู้ชมที่เลือกพนันข้างเรา หักออกมา 10% จากทั้งสนาม เพราะงั้นเงินในถุงนั้นจึงผสมรวมกันไปหมด และไม่ทราบจำนวนของเงิน นอกจากเจ้ามือพนันและเธอผู้เป็นเจ้าของ ในถุงเงินใบนั้นมีซองจดหมายฉบับหนึ่ง แสดงรายละเอียดของเงินว่าคนเลือกข้างเราเป็นจำนวนเท่าไหร่หักออก 10% แล้วเท่าไหร่ นั่นคือจำนวนเงินที่เราได้ในถุงใบนี้ก็นะ ไม่ใช่ว่าเธอจะมาลงแข่งนัดเดียวแล้วชนะสักหน่อย เธอต้องลงแข่งถึง5รอบกว่าจะเข้ามาถึงรอบสุดท้ายนี้เป็นรอบที่6และมีเพียงเธอกับโทมัสแค่2คนเท่านั้น การแบ่งสายก็คงเหมือนฟุตบอลนั่นแหละ ตอนแรกเป็นกลุ่มใหญ่เอาอันดับ 20 คนของสาย A และ B หลังจากนั้นแบ่งออกเป็น 10 แล้วแข่งกัน จำนวนนั้นลดลงอย่างละครึ่งจนมาเมื่อเหลือ 5 คนสุดท้าย แข่งเหลือ 3 คนเอาที่ 1 ในสาย และในที่สุดก็เป็นการชิงระหว่าง A และ B อย่างละ 1 คน ถ้าถามว่าโทมัสมันได้เงินรางวัลไหม มันเองก็ได้ เพราะที่2จะไม่ได้อะไรเลยก็คงใจดำไปสักหน่อย ส่วนที่3ไม่ได้ เพราะมันมีที่3ให้แข่งอีกตั้ง4คน เพราะงั้น แค่คุณเป็นที่1ของสายก็รับรองได้แล้วว่าจะได้จับเงิน 100,000 บาทแน่ๆ ทำไมกูถึงแพ้มึงอยู่เรื่อยเลยวะ แม่ง เสียงของโทมัสดังตามหลังของเธอมา พร้อมกับเขวี้ยงหมวกกันน็อกทิ้งลงกับพื้น ไปฝึกมาใหม่ เธอว่าก่อนจะคว้าเอาถุงเงินทั้งสองถุงนั้นมาถือไว้ในมือเดินไปที่รถของตัวเอง เปิดที่เก็บของใต้เบาะ แล้วเอาเงินใส่ลงไป นี่คือวิธี การหาเงินของเธอ แต่การแข่งขันแบบนี้ ใช่จะมีบ่อยๆ สำหรับรอบที่เงินรางวัลเยอะๆอะนะ รอบที่จะจัดแบบนี้จะมีเพียงเดือนละครั้ง นอกจากนั้นก็จะแบ่งเป็นการท้าแข่งกันเอง แล้วแต่นักแข่งจะตกลงเงินที่จะได้รับก็เป็น 15% ของคนที่พนัน เพราะงั้นจำนวนเงินมันจึงน้อยนิดไม่สมใจเธอแม้แต่น้อย สู้มีน้อยต่อยหนักไม่ได้เลย ก้มดูเวลาก็ต้องถอนหายใจ เมื่อคิดว่าวันนี้คงจะได้นอนน้อยไปอีกคืน แถมพรุ่งนี้ยังเรียนเต็มแน่นทั้งวันอีกด้วย เอาเถอะ เธอน่าจะชินได้แล้ว ยังดีที่มันจัดขึ้นแค่เดือนละครั้งเท่านั้น คิดในใจพลางขับรถสบายๆกลับบ้าน ว้าว พี่เพชรหล่อเท่มากเลย อยากจะยื่นไปสมัครขอเป็นเด็ก ของพี่เขาอีกสักคนหนึ่ง <laughs> พี่เขาจะรับไหมนะ <laughs> กูไม่รับหรอก วันนี้ก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของพี่เพชรนะคะ ว่าเป็นนักแข่งรถด้วย แล้วก็อีกมุมหนึ่งของน้องเชอก็คืออะไรไม่รู้ แต่จะจับตาดูเธอไว้ ว่าเธอจะมาทำให้พี่เพชรของฉันเสียใจหรือเปล่า <laughs> อาการหนัก สำหรับวันนี้ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย